อเคสที่ถูกข่มขืนกระทำชำเราบ่อยไหม
ค่ะ ตั้งแต่เจนทำงานมาเนี่ย เจนรู้สึกว่าเคสข่มขืนนะค่อนข้างเยอะนะคะ จริงๆแล้วเคสพวกนี้ไม่ควรมีเลยด้วยซ้ำแต่เจนรู้สึกว่าค่อนข้างเยอะ 2-3 วันหรือว่าประมาณสักอาทิตย์หนึ่งจะต้องมีสัก 1-2 เคสได้
ส่วนมากคนที่เขามาก่อเหตุกับเหยื่อ เขาเป็นใครเขาเป็นคนไม่รู้จักที่แบบเด็กเดินไปแล้วไม่รู้จักหรือว่าเป็นคนรู้จักคน
น่าจะเป็นคนที่แบบอยู่ใกล้ชิดน้อง อยู่บ้านเดียวกับน้อง หรือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับพ่อแม่ของน้องค่ะ หรือว่าคนสนิทกับพ่อแม่ของน้อง
อย่างเช่น
อย่างเช่นแบบคุณลุง ลุงอา หรือว่าพี่ แต่ว่าเป็นคนสนิทกับคนในครอบครัวของเหยื่อ แล้วก็เมื่อไม่นานมาเนี่ยค่ะ เมื่อสักประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วก็เจอเป็นน้องผู้หญิงอายุ 12 13 ประมาณเนี้ยค่ะโดนข่มขืนมา แล้วก็คุณพ่อพามานะคะ ค่ะ แล้วก็จำได้ว่าของน้องก็คือได้รับการตรวจ แต่ว่ายังไม่ได้มีการสอดใส่หรือว่ามีความเสี่ยงนะคะ อันนี้เหมือนคนที่กระทำอ่ะยังไม่สำเร็จก็เลยได้ยังไม่ได้ยาป้องกัน แต่ว่ามีการติดต่อติดตามอาการอีกทีหนึ่ง เหมือนมีการ follow up แล้วก็ได้มีการคุยกับคุณหมอ หมายถึงว่าน้องได้คนไข้ได้มีการคุยกับคุณหมอ แล้วก็ได้มีการ support จิตใจ อันนี้เจนคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่อยากให้ทุกคนมา เพราะว่าถึงจะเกิดเหตุแล้ว อันนี้เจนเข้าใจแต่ว่า ทุกคนอ่ะจะต้องรู้สึกแบบว่าไม่ดีกับตัวเอง อันนี้เจนไม่อยากให้ทุกคนคิดแบบนั้น เพราะว่าคนผิดไม่ใช่เราแล้วเราต้องมารู้สึกจริงๆอ่ะคนผิดก็คือคนที่กระทำเพราะฉะนั้นคนที่แบบว่ามีญาติหรือว่าคนใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงทางด้านนี้อันนี้เจนอยากให้ มาโรงพยาบาลแบบว่าไม่ต้องอาย เพราะว่าเราจะได้ดูแลตัวเราแล้วก็ รีบรักษาด้วย แล้วก็จะได้เจอคุณหมอที่แบบว่าจะได้เจอคุณหมอเฉพาะทาง แล้วก็ได้ดูแลต่อเนื่องอีกทีหนึ่งเพื่อตัวเราเองค่ะ ที่เจนเจอเคสแบบนี้บ่อยๆเจนรู้สึกว่าอยากให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยรักตัวเองแล้วก็ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าคนใกล้ชิดที่มีนะเจนอยากให้รีบมาโรงพยาบาล ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดีอันเนี้ย จริงๆแล้วว่าไม่มีใครมองเลยหรือว่าใครรู้สึกอะไรทุกคนอ่ะอยากจะช่วย จริงๆแล้วบุคลากรทางการแพทย์ก็คืออยากจะช่วยให้มากที่สุด แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนอ่ะมีแผลที่จิตใจค่ะ